สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูบ้านทรงปั้นหยาที่มีขนาดเล็กแต่มีความสวยงามและลงตัว เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีขนาดเล็ก สามคนพ่อแม่ลูกอยู่แบบลงตัวอยู่แบบสบายและสวยงามนะครับ บ้านทรงปั้นหยาเป็นบ้านที่มีหลังคาลากเอียงทั้งหมดสี่ด้าน แล้วก็เป็นบ้านที่มีความแข็งแรงกว่าบ้านแบบอื่น ด้วยคุณลักษณะที่มีโครงสร้างทุกด้าน จะต้องวิ่งมาบรรจบกันบนยอดหลังคาจึงทำให้เกิดความแข็งแรง สามารถที่จะป้องกันลมฝนฟ้าอากาศได้เป็นอย่างดี บ้านทรงปั้นหยาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวยกสูง บันไดสามขั้น สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก พื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตร ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ไม่น่าจะเกิน แปดแสน นะครับ เป็นราคาที่เซฟแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับ ครับทีนี้เราก็จะไปดูการทำงานของช่างบางแผนกนะครับ เมื่อโครงสร้างเสร็จงานก่องานฉาบเสร็จ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของงานไฟ ก็จะเป็นการเดินท่อร้อยสายไฟจัดให้เป็นระเบียบสำหรับงานโครงหลังคาก็จะเป็นเหล็กขนาดใหญ่ เหล็กกล่องสองคูณสี่ประกบคู่ งานมุงหลังคาก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ งานสีเราก็จะเริ่มจากภายนอก เมื่อทาสีรองพื้นเสร็จ ก็จะตามด้วยสีจริง การทาสีจริงเราก็จะทาอยู่ประมาณสัก สองสาม รอบ หลังจากนั้นก็จะเป็นงานกระจกประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเข้ามาทำการติดตั้งนะครับ คือขอบของอลูมิเนียมของประตูหน้าต่างตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะขอบขาว เพื่อให้ตัดกับสีบ้านดูแล้วก็จะเกิดความสวยงาม หน้าต่างตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะบานเลื่อนสไลด์ออกนะครับ เมื่อเราทำการติดหน้าต่างเสร็จสำหรับภายนอกตัวนี้เราก็จะต้องยิงซิลิโคนป้องกันน้ำฝนที่จะซึมเข้าสู่ตัวบ้าน หรือว่าป้องกันเสียงที่จะเข้าไปรบกวนภายในห้องนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นงานติดบานประตูไม้ การติดบานประตูไม้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของไม้ธรรมชาติ เพื่อให้ได้รับกลิ่นไอของธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เมื่อเราทำการติดบานประตูเสร็จนะครับ งานสีก็จะเข้ามาทำการขัดที่วงกบแล้วก็ขัดที่ประตูให้เรียบ หลังจากนั้นก็จะทาสีย้อมไม้ การทาสีย้อมไม้ตัวนี้ก็จะทาอยู่ประมาณสัก สองสาม เที่ยว แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะทำการเคลือบประตูเพื่อให้เกิดความเงางามอีกทีหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้เป็นลักษณะที่เคลือบ เงาบานประตูนะครับ ก็จะเกิดสีเงางามขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะเป็นงานระบบไฟเข้ามาทำการติดเครื่องฮูดดูดควันที่ครัว เมื่อทำการติดก็ทำการทดสอบระบบเครื่อง แล้วก็ทำการด้วยติดปลั๊กไฟสวิตช์ไฟดวงโคมไฟจนแล้วเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูภาพรวมของบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นบ้านทรงปั้นหยา เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวยกสูง บันไดสามขั้น สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของด้านหน้าของตัวบ้าน ที่ใต้หน้าต่างกระจกตัวนี้ก็จะติดไม้สังเคราะห์แล้วก็ทาด้วยสีน้ำตาลเข้ม สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของการติดบัวมุกขยักที่ด้านหน้าตัวนี้สำหรับเสาก็จะติดกระเบื้องโชว์เป็นลักษณะลายไม้สีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็จะมีโคมไฟกิ่งนะครับส่องลงมาเปิดแล้วก็ส่องลงมาตอนกลางคืนก็จะได้มิติความสวยงามอีกแบบหนึ่ง สำหรับด้านหน้าตัวนี้ระเบียงด้านหน้าก็จะมีม้านั่งติดด้วยกระเบื้องสีเทาตัวนี้นะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นลักษณะบันไดสามขั้นปูด้วยกระเบื้องสีเทาสีเดียวกันกับม้านั่งตัวนี้ทีนี้เราก็จะเข้าไปดูบรรยากาศภายในบ้านกันนะครับประตูหน้าบ้านตัวนี้ก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนสี่คูณสี่ภายในบ้านก็ยังไม่แล้วเสร็จอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้สวิตช์ไฟปลั๊กทีวีปลั๊กเก่าคู่ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของอวตารออนเอไร้ขอบตอบโจทย์ทุกการดีไซน์ดีไซน์เหนือกาลเวลาตัวนี้เป็นห้องรับแขกนะครับก็จะเป็นลักษณะของฝ้าหลุมมีไฟส่องแล้วก็ดาวไลท์สีดวงตัวนี้ขอบสีฟ้าถ้าเราเปิดสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวหรือว่าสี daylight ส่องสว่างในตอนกลางคืน สำหรับประตูห้องนอนนะครับก็จะเป็นลักษณะของไม้ธรรมชาติแต่ละห้องก็จะได้กลิ่นไอของธรรมชาติมากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นตู้คอน sumer มีกันดูดและกันช็อตเราไปดูภายในห้องภายในห้องนอนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของติดบัวเชิงผนังรอบห้อง เลยนะครับแล้วก็กระเบื้องพื้นก็จะเป็นแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ สีขาว ก็ดูแล้วก็สะอาดสบายตาเราไปดูบรรยากาศภายในครัวกันก่อนเลยนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ปูนแล้วก็มีช่องอเนกประสงค์บานประตูขนาด หกสิบคูณหกสิบ สองช่องด้วยกันแล้วก็ด้านบนตัวนี้ก็จะมีซิงค์อ่างล้างจานหนึ่งชุด อยู่ข้างๆกับซิงค์อ่างล้างจานตัวนี้ก็จะมีเตาแก๊สเตาแก๊สก็ขนาดสองหัวตัวนี้เพิ่งติดตั้งใหม่ๆนะครับถุงก็ยังไม่ทันแกะออกเลย สำหรับด้านบนของเตาแก๊สตัวนี้ก็จะมีเครื่องฮูดดูดควันมั่นใจในการทำอาหารนะครับไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นการทำอาหารจะเข้าไปรบกวนเวลาเรานอนหรือว่าเวลาพักผ่อนภายในบ้าน แล้วก็ดูบรรยากาศภายในครัวไปก่อนนะครับรอบๆแล้วทีนี้เราก็จะไปดูภายในห้องน้ำกันบ้างเลยนะครับ ครับเมื่อเราทำการเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปสิ่งที่สะดุดตาก็คือกระเบื้องผนังห้องน้ำตัวนี้สีขาวนะครับดูแล้วก็สะอาดสบายตาก็จะเกิดมิติจากห้องน้ำแคบๆเล็กๆก็จะมองดูมีขนาดใหญ่กว้างขึ้นตัวนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้ก็เป็นชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกนิดนึงนะครับกระจกอ่างล้างหน้าตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กระเบื้องปูพื้นก็จะเป็นลักษณะของสีเทาแบบหยาบ รุ่นหยาบนะครับเวลาเราเข้ามาใช้ห้องน้ำก็จะเกิดความมั่นใจว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ บ้านทรงปั้นหยาหลังนี้เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขก พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตร ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ไม่น่าจะเกิน แปดแสน นะครับ เป็นราคาที่ประหยัดแล้วก็เป็นราคาที่เซฟมากๆในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอยุติลงเพียงเท่านี้เราก็จะไปพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ